สพฺพปาปสฺส อกรณัง กุสลสฺสู ปสมฺปทา สจิตต ปริโยทปนํ เอตัง พุทธานะสาสนัง การไม่ทำบาปทั้งปวงหนึ่ง การยังกุศลให้ถึงพร้อมหนึ่ง การทำจิตของตนให้ผ่องแผ้วหนึ่ง นี้เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ที่มา ขุททกนิกายธรรมบท พุทธภาษิตนี้ถือได้ว่าเป็นโอวาทของพระพุทธเจ้าทั้งหลายทั้งปวง ที่พระองค์ทรงสั่งสอนเวไนยสัตว์ ทุกหมู่เหล่า นับตั้งแต่ได้ตรัสรู้แล้วทรงบำเพ็ญ พุทธกิจจนถึงปรินิพพาน คำสั่งสอนทั้งหมดตลอดระยะเวลา สี่สิบห้า ปี มีมากน้อยเท่าไหร่ แต่เมื่อสรุปลงโดยย่อก็มีเพียงสามประการเท่านั้น คือ หนึ่ง การไม่ทำบาปทั้งปวง เรียกว่าเว้นจากทุจริตสามอย่าง คือ หนึ่ง กายทุจริต ประพฤติชั่วด้วยกาย คือฆ่าสัตว์ ลักทรัพย์ ประพฤติผิดในกาม สอง วจีทุจริต ประพฤติชั่วด้วยวาจา คือพูดเท็จ พูดส่อเสียด พูดคำหยาบ พูดสำลากเพ้อเจ้อ สาม มโนทุจริต ประพฤติชั่วด้วยใจ คือ โลภอยากได้ของเขา พยายามปองร้ายเขา มิจฉาทิฏฐิ เห็นผิด จากทำนองของธรรม สอง การยังกุศลให้ถึงพร้อม เรียกว่าประกอบสุจริตสาม คือ กายสุจริต คือเว้นจากการฆ่าสัตว์ เว้นจากการลักทรัพย์ เว้นจากการประพฤติผิดในกาม สอง วจีสุจริต คือ เว้นจากการพูดเท็จ เว้นจากการพูดส่อเสียด เว้นจากการพูดคำหยาบ เว้นจากการพูด สำลาก เพ้อเจ้อ สาม มโนสุจริต คือไม่โลภอยากได้ของเขา ไม่พยาบาทปองร้ายเขา เห็นชอบตามทำนองคองธรรม สาม ทำจิตของตนให้ผ่องแผ้วหนึ่ง หมายเอาการทำจิตให้หมดจดจากกิเลสอย่างละเอียด ซึ่งเรียกว่าอนุสัย มีโลภโกรธหลงเป็นต้น กิเลสจำพวกนี้บางทีไม่ปรากฏ ให้เห็นได้ง่ายๆ แต่เมื่อมีอารมณ์ซึ่งเป็นอายตนะภายนอกคือรูป เสียง กลิ่น รส โผฏฐัพพะ เข้ามากระทบยั่วยวน อายตนะภายในคือตา หู จมูก ลิ้น กาย กิเลสจึงเกิดขึ้น ฟุ้งขึ้นมา สรุปความว่าการไม่ทำบาปทั้งปวง ก็คือการไม่ทำความชั่วทั้งสิ้นนั่นเอง ซึ่งเรียกว่าเว้นจากทุจริต คือประพฤติชั่วด้วยกาย วาจา ใจ การบำเพ็ญกุศลให้บริบูรณ์ในสันดานนั้น เรียกว่าประกอบสุจริต คือประพฤติชอบด้วยกาย วาจา ใจ และการชำระจิตของตนให้ผ่องแผ้ว ขาวสะอาดจากกิเลสเครื่องเศร้าหมองทั้งปวง เรียกว่าทำใจของตนให้หมดจดจากเครื่องเศร้าหมองนั่นเอง